วันนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมคอนโดมิเนียมนะคะที่ บี คอนโด ค่ะคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะอยู่ในฝั่งของบางนาตราดค่ะติดถนนใหญ่เข้าซอยบางนาตราด 39 มาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะและก็ยังอยู่ใกล้กับ BTS สถานีบางนาอีกด้วยค่ะที่นี่เรียกว่าทำเลดีมากๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าทั้งเมกาบางนาค่ะและก็ยังอยู่ใกล้กับไทยวัสดุหรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลบางนาอีกด้วยค่ะด้านในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำและก็ฟิตเนสค่ะส่วนห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันจะอยู่ที่อาคาร A เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ ห้องที่วันนี้เราขึ้นมาชมกันนะคะจะอยู่ที่อาคาร A ค่ะอยู่ที่ชั้น 7 ห้องเลขที่ 55/150 ค่ะสำหรับภายในห้องนะคะจะมีเฟอร์นิเจอร์ของเดิมเอาไว้อยู่แล้วค่ะจะมีขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและก็ 1 ห้องครัวค่ะขนาดพื้นที่จะอยู่ที่ 30.51 ตารางเมตรด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเข้ามาชมภายในห้องนะคะเดินเข้ามาบริเวณฝั่งขวามือจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำค่ะห้องน้ำ1ห้องนี้เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยลึกเข้าไปด้านในตัวห้องค่ะจะมีเตียงนะคะที่นอนค่ะโต๊ะเครื่องแป้งมีชั้นวางทีวีนะคะแล้วก็ยังมีโต๊ะรับประทานอาหารแบบ3ที่นั่งด้วยกันค่ะถัดลึกเข้าไปด้านในนะคะบริเวณฝั่งขวามือค่ะจะเป็นส่วนพื้นที่ของครัวนั่นเองค่ะครัวที่นี่เขาจะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้สามารถเปิดระบายอากาศเวลาทำอาหารได้อีกด้วยค่ะและที่ติดกันนะคะก็จะเป็นส่วนของระเบียงห้องระเบียงห้องที่นี่นะคะสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้เอาไว้ตากผ้าก็ได้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ บี คอนโด โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลไทยนครินทร์ ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนทางคู่ขนานถนนบางนาตราดประมาณ 1.3 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางนาตราด 37 แล้วขับตรงไป 200 เมตร เลี้ยวขวาแล้วขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่พามาชมกันนะคะหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมกันค่ะและก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของแจมค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยกับบ้านๆแอปพลิเคชันค่ะแอปพลิเคชันที่เรารวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากกว่า 2,000 รายการอยากจะชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนค่ะก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เข้าชมในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยง่ายเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ